วันนี้ทีมสีคิ้ว 14 นะครับทำการ สะท้อนเปิดห้องเรียนของครูต้นแบบคุณครูภาระวี จิตรไธสงทำการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา 6 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 ขอเชิญคุณครูต้นแบบสรุปผลสำเร็จในการเปิดห้องเรียนในวงรอบที่ 3 ครับผม
ในการเปิดห้องเรียนในรอบนี้นะคะ สิ่งที่พัฒนานักเรียนได้นะคะคือครูแบ่งเนื้อหาให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการสอนแล้วก็กระตุ้นให้นักเรียนเกิดการคิดวิเคราะห์นะคะ ก่อนที่จะเรียนนี้นะคะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรษาศรีโสดา ครูผู้ร่วมเรียนรู้ให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับผม
จากการสังเกตการเปิดห้องเรียนของคุณครูภารวี จิตรไธสงนะคะ จะเห็นได้ว่าครูมีการแบ่งเนื้อหาให้นักเรียนได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วทำให้นักเรียนเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์ได้ตรงตามประเด็นที่คุณครูได้มอบหมายให้ มีการสรุปองค์ความรู้ของนักเรียนออกมาในรูปแบบของ Mind Map นะคะทำให้นักเรียนเนี่ยนะคะมีการร่วมกันคิดแล้วก็ การนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายสนุกสนานค่ะ
ส่วนกับผมนะครับ คุณครูสุริยาราชพลมีข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จดังนี้ มีการควบคุมชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้นักเรียนนั้นรู้สึกเป็นกันเองนะครับ นักเรียนกล้าแสดงออก ทำให้นักเรียนมีความสนุกสนานในการเรียนรู้ครับผม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ครูผู้เชี่ยวชาญให้ข้อสังเกตที่เป็นผลสำเร็จครับผม
ค่ะจากการสังเกตการสอนของคุณครูภารวี จิตรไธสงนะคะในรายวิชาพระพุทธศาสนา นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าคุณครูนั้นได้มีการสอดแทรกกิจกรรมนะคะที่มีการกระตุ้นให้นักเรียนนั้นได้จัดทำกิจกรรมร่วมกันได้มีการคิดกระบวนการคิดวิเคราะห์นะคะเข้าสู่กระบวนการคิดวิเคราะห์ ตามโครงสร้าง แผนการสอนของคุณครูนะคะแล้วก็ได้มีการ เขาเรียกว่าเรียงลำดับการจัดการเรียนรู้นะคะเป็นไปตามกระบวนการสอนของคุณครูก็คือในรูปแบบของ 5E ใน 5 ขั้นตอนได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนนะคะอันนี้ขอชื่นชมค่ะ
ขอเชิญคุณครูต้นแบบนะครับ ได้กล่าวสิ่งที่สังเกตได้จากชั้นเรียนว่า ควรพัฒนาให้ดีขึ้นในการสอนครั้งต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ในการสิ่งที่ควรปรับปรุงนะคะก็คือว่ายังพูดเร็วนะคะแล้วก็อธิบายยังอธิบายน้อยก่อนที่ตอนที่จะเข้าสู่การแบ่งงานให้นักเรียนนะคะยังอธิบายเร็วแล้วพูดเร็วเกินไปนะคะแล้วก็แบ่งงานให้นักเรียนศึกษาเร็วจนเกินไปค่ะควรอธิบายเพิ่มเติมในตรงนี้ค่ะ
ขอเชิญคุณครูสุพรรณษาศรีโสดา ครูผู้ร่วมเรียนรู้นะครับ ให้ข้อควรพัฒนาให้ดีขึ้นในการสอนครั้งต่อไปครับผม
จากการสังเกตนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีนักเรียนบางคนค่ะยังไม่สนใจที่จะศึกษาในเรื่องใบความรู้ที่คุณครูมอบให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ครูอาจจะคอยกระตุ้นโดยการเดินเข้าไปเพื่อให้คำแนะนำในโอกาสหน้าค่ะ
ส่วนกับผมนะครับ ครูสุริยราชพล มีข้อควรพัฒนาให้ดีขึ้นในการสอนครั้งต่อไปก็คือ คุณครูควรที่จะมีการจัดสื่อนะครับ ไว้ในกลุ่มของนักเรียนให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีการตรวจสอบชิ้นงานของนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถูกคำผิด แล้วก็ คำต่างๆที่อยู่ในผังความคิดนะครับ ที่นักเรียนได้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาครับผม ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้ให้ข้อควรพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นในการสอนครั้งต่อไปครับผม
ค่ะก็ขอเพิ่มเติมในส่วนที่จะให้คุณครูผู้สอนนะคะได้สอดแทรกเข้าไปคืออยากให้มีกิจกรรมเสริมในการกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้นักเรียนนั้นได้มีความคิด นะคะความคิด วิเคราะห์เพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นการเสริมแรงหรือเสริมเกมหรือกิจกรรมเข้าไปนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ครูและนักเรียนนั้นร่วมกันทบทวนนะคะทบทวนเนื้อหาบทเรียนทั้งก่อนแล้วก็หลังแล้วก็ช่วยกันสรุปนะคะโดยเน้นไปที่ให้นักเรียนนั้นเป็นมีบทบาทในการสรุปมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูสรัญญานาคาเรืองฤทธิ์ผู้เชี่ยวชาญและครูผู้ร่วมเรียนรู้ในการสะท้อนการเปิดห้องเรียนของครูต้นแบบในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ